สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวอาหารเสริมของเรานะคะ ซึ่งเราเคยทำคลิปรีวิวอาหารเสริมของเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำอีกครั้งนะคะว่ามีตัวไหนเพิ่มมาบ้างนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่ยังกินอยู่นะคะ แล้วก็ตัวที่เราไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะโปรไบโอติกนะคะ เริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ก็เราเนี่ยเป็นคนที่ขับถ่ายค่อนข้างยากนะคะ หมายถึงว่ากินอะไรแล้วมันไม่ค่อยขับถ่ายนะคะ อืม ก็เลยจะต้องใช้ตัวช่วยนะคะ คือตัวนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะ ก็มีโปรไบโอติกเนี่ยสิบชนิดนะคะ ในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ ก็คือทำให้เราขับถ่ายทุกวันแบบตามปกติที่ควรจะเป็นนะคะ แบบที่คนที่เขาร่างกายสมบูรณ์เป็นกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมันต้องใช้ตัวช่วยนะ ก็ตัวนี้จะเป็นของเซนจินะคะ เดี๋ยวถ้าเราหาพิกัดเจอเราจะแปะพิกัดทุกตัวไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใน description นะคะคำที่อธิบายเนาะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาในราคาที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนเราแบบกินอาหารที่ไฟเบอร์เยอะไม่มากพอเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยขับถ่ายเนาะ เราก็จะกินตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ เพราะว่าบางวันเราอาจจะไม่ได้กินอาหารให้มันแบบครบตามห้าหมู่นะคะ ก็จะช่วยตัวนี้ก็คือช่วยได้ดีนะคะ ก็กินสักก่อนนอน กินก่อนนอนนะคะ ประมาณ สามสี่ ทุ่มอะไรเงี้ย เช้ามาก็เป็นเวลาพอดี มันก็จะขับถ่ายตอนประมาณตอนเช้าๆนะคะ ประมาณ เจ็ดแปดโมงอะไรอย่างงี้ หกโมงนะคะ ตัวนี้คือดีมากนะคะ แนะนำแล้วก็ไม่บีบลำไส้นะคะ เหมือนบางตัวที่เราเคยลองมาก่อนหน้านี้ ก็จะมีบางตัวที่มันบีบลำไส้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ มันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะแนะนำนะคะ คือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราไม่เปลี่ยนใจนะคะ ก็คือเป็นตัว แมกนีเซียมคอมเพล็กซ์นะคะ เป็นวิตามิน บี รวมนะคะ ก็คือมันจะตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการช่วยบำรุงสมองนะคะ ตัวนี้จะมีแมกนีเซียมคอมเพล็กซ์ plus วิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง นะคะ ตัวนี้คือบอกเลยเลยว่าใครที่เรียนหนักๆ หรือว่าใช้สมองใช้แบบความคิดเยอะๆนะคะ ก็คือตัวนี้แนะนำคือกินไปเนี่ยวันละหนึ่งเม็ดนะคะ มันจะช่วยบำรุงสมองแล้วเรารู้สึกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่ที่เรากินเนี่ย จากที่เราทำงานนานๆแล้วแบบสมองมันเริ่มตื้อ เข้าใจป่ะทุกคน เราไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราไหม แต่เราเนี่ยถ้าทำงานไปหลายๆชั่วโมงติดต่อกันโดยแบบใช้สมองอะไรเงี้ย คือสมองจะตื้อมาก คือหัวคือตื้อมาก คือไปต่อไม่ได้อะค่ะ ทุกคนเข้าใจปะ คือมันไปต่อไม่ได้ คือเราต้องการให้งานเสร็จวันนี้ แต่ว่าสมองเราคือโอ้โห ครึ่งวันก็คือเบรกแล้วอะไรเงี้ย ก็คือไปต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือก็ทำให้งานเราเสร็จช้านะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะผลัดเปลี่ยนวันเวลาที่จะส่งงานบางอย่างได้นะคะ เราก็เลยต้องหาตัวช่วยอาหารเสริมมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้เป็นคนที่กินอาหารครบห้าหมู่ทุกวัน เข้าใจปะ เราก็เลยต้องมีอาหารเสริมนะคะ ตัวนี้ ก็จะกินตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปที่เราก็ยังกินอยู่เหมือนเดิม เอ๊ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวใหม่หรือเปล่า ก็คือกินมาสักพักแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าครั้งที่เราได้ทำคลิปไปเนี่ยมีตัวนี้ด้วยไหมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามิน บี เอ่อไม่ใช่วิตามิน บี อันนี้คือจะเป็นวิตามินรวมนะคะ คือรวมวิตามินทุกอย่างเลยนะคะ เป็น multi เอ่อ multi vitamin นะคะ vitamins and mineral นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินรวมนะคะ เป็นส่วนใหญ่ที่เรากินเนี่ยจะเป็นของ Vista ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเชื่อถือได้เนาะ <laughs> เออ นะคะ แล้วก็เห็นรีวิวค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดีนะคะ เป็นวิตามินบีรวมสำหรับคนที่กินอาหารไม่ค่อยครบห้าหมู่ แต่ก็ไม่เน้นให้กินเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องกินอาหารให้มันครบด้วย แต่ว่าอาจจะ อ่า อันที่เรากิน อัน อันที่เรากินเนี่ยอาจจะยังไม่แบบ อันที่เรากินเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ครบเนาะ แบบปริมาณไม่มากพอก็แนะนำว่าให้กินตัวนี้เสริมได้นะคะ เป็นวิตามินบีรวม คือความจริงถ้าเรา อ่า ถ้าเรากินตัวนี้เนี่ยเราก็จะไม่กินตัวนี้ ถ้าเรากินตัวนี้เราก็จะไม่กินตัวนี้นะคะ ก็แล้วแต่บาง บางวันของเรานะคะ แต่ว่าตัวนี้ที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อเสียสำหรับเรานะคะ ก็คือมันด้วยความที่มันเป็นวิตามินรวม เอ่อ มีแร่ธาตุ มีแบบผสมกรดอะมิโนอะไรอย่างเงี้ย มันแร่ธาตุ เออ คือมันเป็นยังไงอะ มันเป็นวิตามิน บี เอ้ย ไม่ใช่ จะพูดวิตามิน บี อย่างเดียว ก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นวิตามินรวมเนี่ย มันจะ เอ่อ ส่วนผสมมันจะค่อนข้างเยอะ แล้วทีนี้ข้อเสียของมัน มันไม่ใช่ข้อเสียหรอก แต่ว่ามันเป็นข้อเสียสำหรับเรา ทุกคนพอจะเข้าใจปะ คือเม็ดมัน มันใหญ่อะ หนึ่ง เม็ดมันใหญ่ แล้วก็อย่างที่สองคือมันมีรสชาติเว้ย รสชาติมันจะเป็นแบบธัญพืชอะ ทุกคนเข้าใจปะ แล้วเราอะไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันเป็นธัญพืชอะ เออ อันนี้เป็นข้อเสียที่เราไม่ชอบนะคะ แต่ว่า แต่ว่าสารอาหาร แต่ว่าคุณประโยชน์มันเยอะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบเฉยๆนะคะ แต่เราไม่ได้กินเพื่อรสชาติเนาะ เรากินเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ ก็ตอนนี้แนะนำนะคะ เป็นวิตามินบีรวมครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้ก็น่า ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะราคาแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้ อ่า ลืมบอกไปนะคะว่าตัวนี้ สามสิบ แคป อ่า สามสิบ เม็ดนะคะ ตัวนี้ก็ สามสิบ เม็ดเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็จะมี สามสิบ เม็ดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วตัวต่อไปนะคะ ภูมิใจจะนำเหนอมากเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็น อ่า คอลลาเจนนะคะ ที่มาจากอเมริกานะคะ อันดับหนึ่งของอเมริกาเลย ซึ่งตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนวิตามินซี and ไบโอติน ภายในกระปุกเดียวนะคะ กระปุกเดียวเนี่ยมีทั้งคอลลาเจน วิตามินนะคะ แล้วก็วิตามินซีเนาะ แล้วก็ไบโอตินนะคะ ซึ่งที่เราเลือกตัวนี้เพราะว่าเราอะไม่อยากกินอาหารเสริมที่บำรุงผิวบำรุงผมเนี่ยหลายๆตัวนะคะ เราอยากจะแบบหาอาหารเสริมที่มันแบบครบจบภายในเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ เราก็เลยไปสอยตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของ อ่า อ่า เอ่อ สุขภาพผิวนะคะ แล้วก็สุขภาพผม สุขภาพเล็บนะคะ แล้วก็ อ่า Joint Support เนี่ยค่ะ ก็คือแบบช่วยร่วมร่วมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกโปรตีน วิตามินซี ไบโอตินนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตัวไบโอตินเนี่ยแน่ๆเลยก็คือ สองพันห้าร้อย มิล อ่า อืม ไม่แน่ใจว่ามันเขาเรียกหน่วยเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ตัว อ่า ตัววิตามินซีเนี่ย สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ตัว อ่า โปรตีนเนี่ย สาม กรัมนะคะ ส่วนคอลลาเจนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีประมาณเท่าไหร่ อืม ตัวนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเราชอบมากนะคะ ก็แต่ว่าอาจจะต้องกินเยอะหน่อย หมายถึงว่าต่อครั้งเนี่ยต้องกิน สาม เม็ดนะคะ หมายถึงว่า หนึ่ง วันต้องกิน สาม เม็ด ก็คือบำรุงผมนะคะ ไม่ให้มันขาดร่วงเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ผมขาดร่วงเยอะมาก ก็คือเต็ม ด้วยความที่ว่าเราผมยาวใช่ไหม แล้วเวลามันขาดร่วงทีมันก็จะดูมันขาดเยอะ แล้วก็คือเต็มพื้นห้องเราหมดเลยนะคะ แล้วอันนี้เรารับไม่ได้ รับไม่ได้เลยนะคะ หลักๆที่เราซื้อมาเลยก็คือเพราะบำรุงผมนะคะ แล้วก็เป็น แล้วก็เราเนี่ยอยากได้วิตามินซีเพื่อที่จะบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีก็เลยตอบโจทย์เรานะคะ เราก็เลยเลือกตัวนี้มา ซึ่งราคาก็ ก็ ก็แรงประมาณนึงสำหรับเรานะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่ามันช่วยบำรุงผมผิวเล็บนะคะ ในตัวเดียวเนาะ ตัวนี้มันจะไม่ได้ช่วยเรื่องแบบขาวจั๊วะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน มันจะช่วยบำรุงผิวของเราจากทุนเดิมอะให้ดีขึ้นนะคะ อย่างสมมติว่าเรา เราเป็นคนผิว อืม น่าจะผิ เราน่าจะเป็นคนผิวสองสีหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่แน่ๆก็คือไม่ใช่คนขาวจั๊วะนะคะ แต่ตัวนี้จะช่วยผิวเราอะมันแบบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยแบบไม่ให้มันไหม้แดดเหมือนที่เราเคยเป็น ปกติแถวตรงเนี้ยเราจะค่อนข้างที่จะไหม้แดดนะคะ มันจะเป็นกระอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ผิวรู้สึกว่าผิวมันเนียนขึ้นนะคะ ก็คือตัวเนี้ย number one นะคะ ครบจบในตัวเดียว สำหรับใครที่อยากจะแบบได้วิตามินซี ได้ไบโอติน ได้คอลลาเจนในตัวเดียวนะคะ คือตัวนี้ อืม ไอ้ลืมบอกนะคะว่าตัวที่ช่วยบำรุงผมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวไบโอตินนะคะ อืม มันเม็ดก็จะเป็นสีชมพู สีขาวๆ ไข่ๆชมพูนะคะ แบบนี้ เออ แล้วก็คือกระปุกใหญ่มากนะคะ ความจริงมันมีกระปุกใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าเรารู้สึกว่ากลัวมันจะหมดอายุก่อนที่จะกินหมดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีวินัยในการกินอาหารเสริมเท่าไหร่ ก็จะกินบ้างไม่กินบ้างนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะกินทุกวันนะคะ เออ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี อ่า ถ้าตัวนี้มีกี่เม็ดอะ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันไม่มีบอกตรงกล่องอะ อ๋อ ตัวนี้นะคะ มี เก้าสิบ เม็ดนะคะ ก็คือกินให้จุกไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็อาหารเสริมของเราที่เราเพิ่มมาน่าจะเป็นตัวนี้ปะ ที่คลิปก่อนไม่มีเนาะ ก็อาหารเสริมที่เราแนะนำแล้วเราก็กินมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือจะเป็นสี่ตัวนี้เนาะ ก็ตัวนี้วิตามิน บี นะคะ บำรุงสมอง แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกนะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินรวมเลยนะคะ รวมทุกสรรพสิ่งอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคอลลาเจน ไบโอติน วิตามินซีนะคะ อยู่ในตัวนี้ สำหรับใครที่อยากดูแลผมผิวเล็บนะคะ ตัวนี้แนะนำ คือภูมิใจนำเหนอมากเลยนะคะ ตัวเนี้ย เพราะมันดีนะคะ มันดีมากๆ เพราะว่าเราอะใช้แชมพูก็แล้ว ครีมนวดก็แล้ว อะไรก็แล้วแล้วนะคะ ก็แล้วก็พยายามไม่รีดผม ไม่ไดร์ผมร้อน ก็มันก็ยังร่วงอยู่เลยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปซื้ออาหารเสริมมา แล้วตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ดูจากลูกผมเราก็ได้นะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ ก็ใครที่อยากจะตามตามเรานะคะ เราก็จะแปะพิกัดไว้ด้านล่างนะคะ ตรงคำอธิบายเนาะ ก็อย่าลืมไปตามตามกันนะคะ บ๊ายบาย